โจทย์ของทางภูมิใจไทยนั้นเนี่ยก็คือวันนี้จะต้องทำอย่างไรที่จะได้เสียงคนชั้นกลางในเมืองต่างๆยกระดับจากพรรคลูกทุ่งเนี่ยมาสู่พรรคลูกกรุงต้องสร้างภาพลักษณ์ทางการเมืองเป็นนำเสนอนะบุคคลที่เป็นมืออาชีพ ประชาชนนั้นเนี่ยไม่เคยเป็นรัฐบาลเขาก็ต้องนำเสนอความพร้อมมืออาชีพจะทำงานมันเป็นดาบสองคมนะครับมันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอภิชนาธิปไตยใหม่ ทำไมเราไม่เอาบุคคลเหล่านี้มาใส่ในสสบัญชีรายชื่อเพื่อที่จะให้ยึดโยงกับประชาชนผ่านกระบวนการในการเลือกตั้งด้วยในรัฐธรรมนูญบางประเทศเนี่ยเช่นในประเทศออสเตรเลียรัฐมนตรีก็ดีหรือนายกก็ดีเนี่ยถูกบังคับให้เป็นสสด้วยนะครับเทคโนแครตบอกว่าไม่อยากแปดเปื้อนการเมืองอะไรเลยแต่อยากรับตำแหน่งก็นั่นคืออภิชนาธิปไตยไงฮะก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยไงครับ พรรคภูมิใจไทยครับมีโอกาสมาอันดับหนึ่งณเวลานี้นะครับแล้วก็รองไปก็เป็นพรรคประชาชนรองไปก็เป็นพรรคเพื่อไทยพรรคที่ชนะเลือกตั้งก็ไม่ได้มีอะไรยืนยันได้ว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ภายใต้วิศวกรรมการเลือกตั้งแบบนี้ออกแบบไว้ในรัฐธรรมนูญหกสิบ